สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปลดล็อกนะครับ เครื่องรายเดือน vivo ทุกรุ่นนะครับที่ทาง RTC-TOOL ได้ปล่อย ROM ปลดล็อกให้นะครับ ในรูปแบบ RTC Firmware นะครับ ขั้นตอนการปลดนะครับ ก็จะเน้นให้ปลดในโหมด Fast Boot นะครับ ในโหมด Fast Boot แต่เงื่อนไขคือเครื่องต้องปลดล็อก Bootloader มาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น vivo Y16 นะครับ vivo Y16 รุ่นนี้นะครับเฟิร์มแวร์จะใช้ได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้ง Y02s และก็ Y16 นะครับ ใช้เฟิร์มแวร์ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเป็น Y16 นะครับตัวแรมดูแรมนะครับแรม 4+1 นะครับแล้วก็สถานะนะครับสถานะติดล็อก AIS นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัว ROM ปลดล็อกจะรองรับกับเครื่องที่ปลดล็อกบูทแล้วเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ทำการปลดล็อกบูทมาแล้วด้วยโปรแกรม Pandora นะครับ ในโหมด Preload Mode นะครับ ณ วันนี้นะครับ RTC-TOOL ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ ยังไม่สามารถปลดล็อก Bootloader ในโหมด Preload Mode ได้นะครับ ก็กำลังทำอยู่นะครับ ใช้เวลาเห็นไหมครับ ตอนนี้คือเครื่องปลดล็อกบูตมาแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนการปลดบูตนั้นก็ไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะนำเสนอให้นะครับ หรือว่าท่านอยู่ใน support ทั่วไปก็น่าจะมีนำเสนอนะครับ ก็จริงๆก็แค่ปลดล็อกในโหมด Fast Boot นะครับในโหมด Preload Mode นะครับปิดเครื่องขึ้นลงเสียบสาย ปลดล็อก Bootloader ในโหมด Preload นะครับ ใช้โปรแกรม Pandora แต่ว่าเงื่อนไขคือ Bootloader จะต้องเป็นเวอร์ชั่นที่รองรับกับโปรแกรมเขานะครับ ถ้าไม่รองรับจำเป็นจะต้องแกะเครื่องทำ ISP เพื่อ flash Bootloader ให้มันต่ำลงนะครับ เพื่อให้ Bootloader รองรับการปลดล็อกบูตกับโปรแกรม Pandora นะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องตัวนี้ถูกปลดบูตมาตามเงื่อนไขแล้วนะครับ เราไม่สนใจเวอร์ชันนะครับส่วนไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดที่ได้ที่หน้าโปรแกรมเลยนะครับ หลังจากล็อกอินมาแล้วนะครับ มาที่หัวข้อตรงนี้ครับ ด้านบนดาวน์โหลดครับ จะลิงก์ไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ มีไฟล์มากมายเลยนะครับ ให้โหลดนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับผมใส่ sharp ไว้ RTC Firmware นะครับ RTC Firmware คือเป็นเฟิร์มแวร์ Exclusive นะครับ ที่ทำให้สำหรับโปรแกรม RTC เท่านั้นใช้งานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ปลดล็อกรายเดือนนี่แหละที่ทั่วไปไม่มีแจกนะครับ มาที่ vivo ครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟล์ตัวนี้เพิ่งอัปเดตมาเมื่อคืนนี้นะครับ ตอนตี 1กว่าได้ โอเค เอาตอน9 โมงเหรอ ช่างมันเวลามันผมไม่รู้มันนับยังไงเนาะ ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มานะครับ กดดาวน์โหลดครับ ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านที่ยังไม่โหลดมันจะขึ้นให้เราเซฟว่าเราจะเซฟไปที่ไหนนะครับ ผมก็ข้ามไปนะครับ ดาวน์โหลดง่ายนะครับ กลับมา ผมดาวน์โหลดมาแล้วตัวนี้นะครับ ผมแตกไฟล์ก่อนนะครับ แตกไฟล์หรือยัง ผมทำการแตกไฟล์ก่อนนะครับ โอเค ในไฟล์ก็จะมีแบ่งเป็น2ในไฟล์ zip ก็จะมี2ไฟล์ย่อยนะครับ 1 กับ 2 นะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ ตอนนี้เครื่องมันปลดล็อกบูตแล้วเนาะ เครื่องอยู่สถานะล็อกนะครับ เครื่องอยู่สถานะล็อกเนาะ ขอให้เครื่องปลดล็อกบูตอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ปิดเครื่องนะครับ กด volume ขึ้นค้างไว้แล้วเสียบสาย USB กด volume ขึ้นค้างไว้เสียบสาย USB นะครับ เพื่อเข้าสู่ Fast Boot Mode นะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องเข้าหน้า Fast Boot แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวรอแตกไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ หลังจากแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะมี2ไฟล์นะครับ ในโฟลเดอร์จะมี2ไฟล์ 1 กับ 2 นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ เครื่อง Unlock Boot มาแล้วนะครับ ด้วยโปรแกรม Pandora นะครับ ณ วันนี้นะครับ เร็วๆนี้ RTC จะอัปเดตนะครับ ก็คือจะต้องจบที่โปรแกรมเราโปรแกรมเดียวนะครับ เข้าเงื่อนไขแล้วก็เข้า Fast Boot ครับ มาที่หัวข้อ Fast Boot ครับ เลือก Firmware Type เป็น RTC นะครับ Flash Firmware นะครับ ไฟล์ปลดล็อกก่อนนะครับ ไฟล์ปลดล็อกที่1ก่อนนะครับ เลือกไฟล์มานะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ สั่งแฟลชนะครับ แค่นี้แล้วรอนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ นะครับ หลังจากแฟลชจบแล้วนะครับ เครื่องจะ ค้างอยู่โลโก้แรกนะครับ ก็ เราก็ไม่ต้องรอนะครับ เรากดเข้า fastboot อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อแฟลชไฟล์ แก้บูต1นะครับ ค้างบูต1แบบนี้นะครับ โดยการกดทุกปุ่มครับ กดทุกปุ่มให้ดับนะครับ พอทุกปุ่มดับปุ๊บกดลุกขึ้นตัวเดียวนะครับ เพื่อเข้า fastboot ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ระหว่างกดเข้า fastboot นะครับ พอร์ตจะเด้งอะไรไม่สนใจ กดค้างจนกว่าจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ fastboot นะครับ แมวยุ่งแล้ว พอเข้า fastboot ได้นะครับ ก็มาเลือกไฟล์ที่2นะครับ ไฟล์ที่2ไฟล์ fix boot 1นะครับ เลือกมานะครับ โปรแกรมจะฟ้องอะไรก็ไม่สนใจนะครับ สั่งแฟลชเลยครับ เสร็จแล้วแค่นี้นะครับทำแค่นี้นะครับ หลังจากแฟลชบูตมา หลังจาก unlock boot ได้แล้วนะครับ แฟลชไฟล์ที่1เสร็จแล้วรอบูตพอมันค้างโลโก้1เข้า fastboot อีกรอบหนึ่งแฟลชไฟล์ที่2เพื่อ fix boot นะครับ แล้วก็รอเครื่องเปิดติด จบส่งงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ หลังจากแฟลชแล้ว ROM ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้เครื่องติดหน้าล็อกนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่แฟลชไฟล์2ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะ เข้าหน้าเมนูได้เลยนะครับ ไม่มี error ใดๆนะครับ มันนี่เป็นข้อความเตือนของระบบปกติ นะครับ ไม่มี error นะครับ ไม่มี error IMEI เดิมนะครับ ให้ดูก่อน IMEI serial เดิมหมดนะครับ ตรงกับกล่องนะครับ สถานะ เวอร์ชันนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันใหม่นะครับ ที่ มีหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เวอร์ชันนี้ โอเค เวอร์ชันประมาณนี้นะครับ สถานะ SIM lock ก็จะกลายเป็น TH NU DYNN นะครับ จะทำการต่อ Wi-Fi ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ทำแค่นี้นะครับ ไม่กลับมาล็อก 1,000,000% นะครับ ปิดอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ สามารถรีเซ็ตได้ Factory Reset หรือว่า Hard Reset ได้หมดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใช้งาน RTC-TOOL นะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ประมาณนี้เรื่อยๆนะครับสำหรับ ROM ปลดล็อกนะครับ ซึ่ง ผมกล้าการันตีเลยครับกล้าพูดเต็มปากว่า ROM ปลดล็อกรูปแบบนี้นะครับ ผมมีที่ RTC-TOOL ที่แรกในโลกนะครับ ในการปลดล็อกรูปแบบนี้ นะครับ ลองหาข้อมูลกันดูนะครับ ใช้งานลื่นๆนะครับเดี๋ยวแรมนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้แรมเป็น4+1นะครับ หลังจากแฟลช ROM ปลดล็อกของเราไปแล้ว จะกลายเป็นแรม4+4นะครับเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Y02s และ Y16 นะครับ ตัวแรมจะเพิ่มมาอีก1เท่าตัวนะครับ ก็ ขอให้ผู้ใช้งาน RTC-TOOL นะครับ happy นะครับ กับการปลดล็อก แบบไม่ต้องกังวลว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาล็อกอีกวะนะครับ เราไม่ยุ่งงานไม่ยุ่งกับ RPMB 100% นะครับ ปลดล็อกบน ROM เลยนะครับ ขอบคุณครับ